เพื่อนๆ อาจจะเคยสงสัยนะครับว่ากล้องคอมแพคของเรานั้นมันรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราใส่ฟิล์ม iso เท่าไหร่ลงไป 100 200 400 หรือว่า 800 ครับ วันนี้ผมขอแนะนำให้รู้จักคำว่า DX code ครับ DX code นั้นย่อมาจาก Digital Index ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานที่โกดักเพิ่มเข้ามาในตัวกลักฟิล์มเนี่ยในปี 1983 ซึ่งมันก็คือง่ายๆครับ มันคือเจ้าบาร์โค้ดที่เป็นเหล็กๆ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งตัวนี้มันจะสามารถบอกกับกล้องของเราได้ว่าเราใส่ฟิล์ม iso เท่าไหร่อยู่ครับ วันนี้ผมขอพูดใน 3 ประเด็นนะครับ 1 ก็คือการทำงานของ DX code 2 เราสามารถแฮ็ก DX code ตัวนี้ได้ และเราจะแฮ็กมันไปทำไม และ 3 วิธีการแฮ็กค่า DX code ตรงนี้ครับ วิธีการทำงานของค่า DX code เนี่ยเราขอมาดูในตัวกล้อง Compact ของเราก่อนนะครับ ตัวกล้องอ่านค่า DX code จากตัวกลักฟิล์มของเรา โดยที่ข้างในมันจะมีตัว pin เหล็กตัวนี้อยู่นะครับ เพื่อเป็นการนำไฟฟ้าลงไปในตัว DX code บนกลักฟิล์มนั่นแหละครับทำให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถอ่านค่าได้ว่าฟิล์มของเรามี iso อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อย่างเช่นฟิล์ม Kodak Ultra Max 436 รูป มันจะมี DX code อยู่ทั้งหมด 2 แถวด้วยกันครับ เวลาเราอ่านค่า DX code นะครับ ให้เราเอาหางฟิล์มเนี่ยชี้ขึ้นฟ้านะครับ แล้วเราอ่านบรรทัดที่ 1 แล้วก็บรรทัดที่ 2 ครับ บรรทัดแรกจะบอกว่าฟิล์มของเรา iso อยู่ที่เท่าไหร่ และบรรทัดที่ 2 จะบอกว่าฟิล์มของเรานั้นมีจำนวนรูปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดเราดูตามชาร์ตนี้นะครับ เราจะดูได้ว่าฟิล์มของเรานั้นมีค่า iso อยู่ที่ 400 แล้วก็จำนวนรูปอยู่ที่ 36 รูปครับ ซึ่งหลักการทำงานของเขาเนี่ย อย่างแรกเลยให้เราแบ่งช่องออกมาเป็นทั้งหมด 6 ช่องด้วยกันครับ โดยช่องแรกเนี่ยมันจะเป็นสีเงินตลอด เพื่อนๆเข้าใจคำว่าวงจรปิดไหมครับ มันต้องมีที่ให้ไฟฟ้าไหลไปทางหนึ่งและออกอีกทางหนึ่งและไปบรรจบกับทางวงจรนะครับทำให้ตัววงจรไฟฟ้าของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นมาเรียกว่าวงจรปิด และตัวช่อง 2-6 เนี่ยจะบ่งบอกว่าเราเนี่ยใช้ iso อะไรอยู่ครับ และเรื่องที่ 2 ก็คือทำไมเราต้องเปลี่ยนค่า iso บนกลักฟิล์มในกล้องคอมแพคเนี่ยในยุค 80 ถึงยุค 90 นั้นไม่สามารถตั้งค่า iso เองได้ครับ การตั้งค่า iso เองได้เนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ เช่นว่าเราอยากจะถ่ายรูปให้มันดูสว่างสว่างสีไม่ซีดมากเนี่ยเราก็สามารถใช้ iso 400 แล้วก็เปลี่ยน iso เป็น 200 เพื่อให้รูปของเรานั้นสว่างขึ้น 1 stop ได้ครับ และอีกสาเหตุหนึ่งที่เราต้องแปลงค่า DX code นั่นก็เพราะว่าฟิล์มสมัยนี้มันมีฟิล์มยี่ห้อใหม่ๆออกมาเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ฟิล์มใหม่ๆพวกนี้มันไม่มีค่า DX code อยู่บนกลักครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลักพลาสติกแบบบางๆ ไม่เหมือนกลักของโกดักนะครับ ซึ่งมันไม่มีค่า DX code แบบนี้ครับ นั่นทำให้เราต้องมาแปลงค่า DX code เพื่อใส่ลงไปในกล้อง Compact แทนครับ ไม่งั้นตัวกล้องจะอ่านว่าเป็นค่าเบื้องต้นของฟิล์มครับ เป็นค่า 100 หรือว่า 50 ครับ นั่นทำให้รูปที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ย มันจะสว่างมากเกินไป แล้วก็เวลาเอาไปถ่ายในที่มืดๆเนี่ย มือของเรามันจะสั่นได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาถึงเรื่องที่ 3 ของเราครับ นั่นก็คือวิธีแปลงค่า DX code นั่นเองครับ อุปกรณ์ในการแปลงค่า DX code เนี่ยเราขอพูดถึง 2 กรณีก่อนนะครับ กรณีแรกก็คือเรามีค่า DX code อยู่บนกลักฟิล์มอยู่แล้ว อีกกรณีหนึ่งเราไม่มีค่าบน DX code เลย ในกรณีที่มีค่า DX code อยู่แล้ว เราจะแปลงมันให้กลายเป็นอีกค่าหนึ่งเนี่ยต้องมีคัตเตอร์ มีเทปที่ไม่นำไฟฟ้า ในที่นี้ผมใช้เป็นสีดำนะครับ กรรไกรครับ มีแค่ 3 อย่างนี้ครับ มาดูวิธีทำกันครับ
ซึ่งในที่นี้เราจะเปลี่ยน DX code ตัว Ultramax 400 ให้กลายเป็น iso 200 ครับ เราก็มาเทียบกันดูก่อนนะครับ โดยตัวด้านซ้ายเนี่ยคือ iso 200 ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาคัตเตอร์มาขูดตัวสีดำๆเนี่ยออกไปนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะขูดเนี่ยผมก็จะขีดเส้นแบ่งมันซะก่อน จะได้ไม่มากระทบกับตัวส่วนด้านล่างที่เป็นบอกจำนวนรูปครับ และหลังจากที่ขีดแบ่งผมก็จะจับคัตเตอร์ในแนวนี้แล้วค่อยๆขูดออกไปเรื่อยๆครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะขูดออกไปเรื่อยๆเบาๆนะครับ จริงๆจะขูดแรงๆก็ได้นะ แต่ว่ามันเสียวฟันผมก็เลยขูดเบาๆครับ หลังจากที่ขูดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำความสะอาดมันนิดๆหน่อยๆครับ แล้วหลังจากนั้นก็หาเทปมาติดให้เหมือนกับตัว iso 200 ครับ ในส่วนนี้ต้องวัดขนาดให้มันพอดีกับตัว 200 นิดนึงนะครับ ไม่งั้น iso ที่กล้องอ่านเนี่ยอาจจะเพี้ยนไปได้ครับ หลังจากนั้นก็ลองมาเทียบดูครับ ถ้ามันเหมือนแล้วเนี่ยก็แปลว่าเสร็จแล้วสามารถใส่เข้าไปในกล้องได้เลยครับ
อีกกรณีหนึ่งที่ฟิล์มของเราไม่มีค่า DX code มาตั้งแต่ต้นนะครับ เป็นกลักพลาสติกแบบนี้ครับ ให้เรามีอุปกรณ์นะครับทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันสำคัญที่สุดนะครับ เป็นเทปที่นำไฟฟ้าได้ครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น copper tape ครับ เป็นเทปที่นำไฟฟ้าได้สามารถซื้อได้ตามแอปช้อปปิ้งทั่วไปเลยนะครับ
อุปกรณ์อื่นๆ นอกจาก copper tape ก็จะมีเทปดำนะครับ แล้วก็กรรไกรของเราครับ ในวันนี้ผมจะเอาฟิล์มขาวดำของ Lomo iso 400 เนี่ยมาทำ DX code ครับ โดยก็เอาฟิล์ม Ultramax 400 มาเทียบดูครับ วิธีการวัดขนาด copper tape ให้พอดีกับ DX code บรรทัดบน ผมจะใช้วิธีการพับแล้วก็ค่อยตัดครับ เมื่อได้ความสูงพอดีกับ DX code บรรทัดบนแล้ว เราจะตัดให้เหลือแค่ตัวส่วนที่เป็นสีเงินที่มันนำไฟฟ้าพอนะครับ หลังจากนั้นก็แน่นอนครับ ติดลงไปบนกลักฟิล์มที่เราอยากจะทำ DX code ขึ้นมา และใช้เทปดำที่ไม่นำไฟฟ้าเนี่ยมาติดทับตรงส่วนสีดำเอาไว้ครับ ผมก็ใช้วิธีการพับวัดแล้วก็ตัดเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดจะพับแล้วก็ตัดก็แนะนำให้ใช้กรรไกรที่เล็กหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ใช้คัตเตอร์ก็ได้ ลองเอาฟิล์มตัวที่มี DX code อยู่แล้วมาวัดขนาดให้มันพอดีนะครับ แล้วก็ติดลงไปครับ ทีนี้อาจจะดูไม่ค่อยสวยมากนะครับ แต่ว่าวัดการนำไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าวิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับ ใส่ลงบนกล้องของเราได้เลยครับ
และถ้าเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับ สามารถกดคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเข้ามากดไลค์เพจของเรา Toiletlab Dev and Scan ได้ครับ สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ หรือว่าเข้ามาใช้บริการล้างฟิล์มกับทางเราได้ครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมก็เอาเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ถ่ายฟิล์มนั้นเนี่ยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆในคลิป แล้วก็ช่องของเรา Toiletlab Dev and Scan ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแล้วก็คอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ